ไปหาซัลโวหนูกันพี่น้องผม ไปหาซัลโวหนูกัน ยาวไปเลย เข้ากองข้าวแล้ว เข้ากองข้าวแล้ว บ่ทัน ไปไม้ใหม่พี่น้องผม ฟ้าเหลี่ยมมาแล้ว ฟ้าเหลี่ยมมาแล้ว ไป อีกแล้วพี่น้อง มาเป็นคู่อีกแล้ว มาเป็นคู่อีกแล้ว เอาอยู่บ่พี่น้องผม เอาอยู่บ่พี่น้องผม ฮะ นกคุ้มครองบ่พี่น้องว่านี่ อันนี้แม่นนกคุ้มครองบ่ครับ มันคล้ายๆ นกพิราบว่ะ คล้ายๆ นกพิราบพี่น้องผม เฮ้ย พี่น้องฮู้ว่านกอีหยังบอกแหน่เด้อครับเด้อ นี่ พี่น้องว่าเอาดีบ่ เดี๋ยวกลับมาจั่งเอาก็ได้ คันมันเอาได้ คันมันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง บ่าวมีสิบ่เอา คู่หนึ่งเต็มๆ เลยพี่น้อง คู่หนึ่งเต็มๆ เลย คันแม่นลาบนี่ก็ถ้วยบักใหญ่แล้วพี่น้องนี่ โอ้ แต่เสียดายแท้วะ มาตี 3 นี่นี่ บ่วงบ่ผ่าน บ่วงบ่ผ่าน กองข้าวยังอยู่ดีบ่มื้อนี้ มื้อมาตี 4 นี่ กองข้าวเข้าแล้ว บ่วงหลังที่สอง ไอ้นี่ หม่องนี่เอาข้าวล่อไว้เป็นจั่งใด เรียบร้อย เข้าดี นี่ เรียบร้อย กองข้าวมุ่น บ่ได้มันง่ายๆ เด้อพี่น้องไม้นี่ แต่ว่าก็บ่ยอมแพ้ดอก เอาคือเก่านั่นละ หาซัลโวปลาต่อพี่น้อง ซัลโวบ่ถืกพี่น้อง ซัลโวบ่ถืก พอดีป่นเลย พอดีป่นเลย ซัลโวบ่ถืก <laughs> คันถืกดิ้นแล้ว บ่น่าจะถืก แปะ แปะคือเก่าพี่น้องผม แปะแล้วก็สู้คือเก่า บ่ได้กิน ยัดใหม่ ยัดใหม่ ฝากไว้ก่อน ไป ยัดกระโพกแล้ว ไปต่อพี่น้อง รถเอียงมาพุ้น ตาย้านแท้บาดนี้ เบิ่ง คนว่าบ่าวมีเป็นบ้าตั๋ว เบิ่งดีๆ เด้อ บ่อยากทำลายหมาย เนี่ย คำว่าบ่ทันก็คือบ่ทัน พี่น้องว่าหนูน้อยบ่นี่ นี่ พี่น้องว่าขี้หนูน้อยบ่นี่ นี่ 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 เอา อ้อยไว้นี่ละ อ้อยไว้นี่ละ พี่น้องว่าขี้หนูน้อยบ่ เดี๋ยวบ่าวมีซัลโวปลาค่อไปป่นก็ได้ ซัลโวปลาค่อไปป่นก็ได้ คือฟ้าวแท้ คือฟ้าวแท้ เดี๋ยวซัลโวปลาค่อไปป่นนั่น นั่น ตางแดงนั่น โอเค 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 ในที่สุดเฮาก็ได้ของดีแล้ว บ่น่าสิคุ้มครองเนาะ สัตว์ตัวนี้ นั่นเห็นบ่พี่น้องนั่น บ่น่าสิคุ้มครองเนาะครับเนาะ บ่น่าสิคุ้มครอง ได้ของดีเกินได้ โพไซมักปิ้งคือหยังนี่ โกมิดก็มัก พ่อใหญ่หนองก็มัก เทิงขั่ว เทิงต้ม เทิงผัดเผ็ดละพี่น้องตัวนี้ จัดไป ในที่สุดเฮาก็พ้อของดีเกินได้พี่น้อง เดี๋ยวอย่าปาก จัดให้ เอา ส่องกล้องลงไปพี่น้องเห็นบ่ ซัลโวแล้ว ซัลโวแล้ว อยู่นี่ว่างหัน ลืมเปิดกล้องตอนซัลโว อย่าว่ากัน บ่แม่นอยู่อยู่บ่พี่น้อง บ่แม่นอยู่อยู่บ่ บ่ฮู้คือกัน แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่พี่น้องนั่น อยู่ข้างขวาเขาแม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ แม่นบ่ เดี๋ยว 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 ไปเบิ่ง ยัดกระโพกแล้ว เตรียมมาซ้ำ เตรียมมาซ้ำ อยู่หม่องใดล่ะว่างหัน โอ้ โอ้ เห็นโต เห็นโต เอา ดิ้น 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 ดิ้นแปลกๆ ดิ้นแปลกๆ เห็นบ่นั่น เห็นบ่ ลงไปเลย ว้าว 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 พี่น้องผม โอ้ โอ้ สุดยอดความสวยงาม ว้าว จับใส่มันดีล่ะ เป็นตาย้านใช่ปะ ทำท่านบ่นี่ โอ้ my god โอ้ my god งูทำท่านคืองูหยังพี่น้อง โอ้ my god โอ้ ว้าว โตบักเอฟพี่น้องผม โตบักเอฟ หมาน หมานแล้วละ ในที่สุดก็ได้ แนวกินได้แล้วพี่น้องผม จวดจัดไป หวังว่าสิบ่คุ้มครองเด้อนี่เด้อ เบิ่งเอางูหยังบอกบ่าวมีมา งูหยังบอกบ่าวมีมา ไป เหยียบบ่ได้ คลิปนี้โชคหมานหำโปงพี่น้องผม โชคหมานหำโปงพี่น้องผม ยี่ <laughs> พุ่นนะ ดิ้น จับหัว จับหัว อย่ากัดเด้อ อย่ากัด อย่ากัดแท้ๆ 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 อ่ะ ส่ำนี้พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ว้าว ประสบความสำเร็จก็ได้พี่น้องผม จวด ปิ้งงู